ณท้องทะเลอันเวิ้งว้าง ซึ่งล้อมรอบด้วยความหนาวเย็นของผืนน้ำสีคราม มีเกาะร้างที่แทบไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเข้าไปถึง หลายคนเรียกมันว่าเกาะกะโหลกผี เกาะซึ่งเต็มไปด้วยตำนานแห่งความลี้ลับ และยังคงถูกเล่าขานด้วยความหวาดหวั่น ตามตำนานเล่าว่าเกาะนี้เคยเป็นที่ซ่อนสมบัติของกัปตันโจรสลัดผู้โด่งดังนามว่ากัปตันกิม ผู้ที่เป็นที่เลื่องลือท้องทะเลอันกว้างใหญ่ว่าเป็นชายทั้งฉลาดและโหดเหี้ยม กัปตันกิมเป็นที่รู้จักในฐานะผู้บัญชาการของเรือโจรสลัดชื่อแบล็กไทดันเรือรบที่ไม่มีใครกล้าท้าทายด้วยดาบคมกริบและปืนที่ไม่เคยพลาดเป้า เขาและลูกเรือได้สร้างชื่อเสียงที่ทั้งเกรียงไกรและน่ากลัวในทุกน่านน้ำ กิมไม่ได้เป็นเพียงแค่โจรสลัดธรรมดา แต่เขาเป็นผู้วางแผนชาญฉลาดที่สามารถหลอกศัตรูและกองเรือของทางการให้ติดกับดักได้เสมอ ผู้คนเชื่อว่าเขามีดวงตาแห่งปีศาจ ดวงตาที่ดูเหมือนมองทะลุผ่านความลับทุกอย่าง และสามารถคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ทำให้ทุกครั้งที่เขาลงมือปล้น มันเหมือนเป็นการปล้นที่ไม่มีใครสามารถหลบหนีได้ สมบัติจำนวนมหาศาลที่เขาได้มาจากการปล้นนั้น มาจากทั้งเรือพ่อค้า ขุนนางผู้ร่ำรวย และแม้แต่กองเรือรบที่พยายามจะหยุดยั้งเขา แต่กิมไม่ได้สะสมสมบัติเพียงเพื่อความร่ำรวย เขาเชื่อว่าสมบัติเป็นพลังที่สามารถครอบงำทุกสิ่งได้ และทุกครั้งที่เขาปล้นสมบัติชิ้นสำคัญ เขามักเก็บมันไว้ในหีบตาที่มีสัญลักษณ์รูปกะโหลก บางครั้งเขาจะพูดกับลูกเรือว่า สมบัตินี้จะไม่ใช่แค่ทองคำแต่มันคือพลังที่ใครก็ไม่อาจขโมยไปจากข้าได้ เกาะที่เขาเลือกใช้เป็นที่ซ่อนสมบัตินั้น ว่ากันว่าไม่ได้ถูกเลือกแบบสุ่ม แต่เป็นสถานที่กิมค้นพบระหว่างการเดินเรือ เกาะนั้นมีลักษณะเหมือนหลุดออกมาจากตำนาน ปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบ มีแนวหินสูงชันที่มองดูคล้ายกะโหลกขนาดใหญ่ และเสียงลมที่พัดผ่านเหมือนเสียงครวญครางของดวงวิญญาณ บางตำนานเล่าว่ากิมเลือกเกาะนี้เพราะเชื่อว่ามันเป็นเกาะต้องคำสาปซึ่งจะช่วยปกป้องสมบัติของเขาจากผู้บุกรุก ในช่วงชีวิตสุดท้ายของกัปตันกิม เขาถูกทรยศจากพันธมิตรที่ต้องการชิงสมบัติ ความทรยศนั้นนำไปสู่การสู้รบที่ดุเดือดกลางมหาสมุทร ระหว่างการต่อสู้ครั้งนั้น เรือแบล็กไทดันของเขาถูกล้อมโจมตีจากทั้งศัตรูทั้งพายุโหมกระหน่ำด้วยความยืนหยัดกิมและลูกเรือของเขายังคงต่อสู้จนวาระสุดท้าย แต่ในที่สุดกัปตันกิมก็ถูกโค่นล้มลงพร้อมกับเรือและสมบัติของเขาที่ถูกฝังไปกับเกาะแห่งนี้ แม้จะไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าสมบัติของกิมนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ แต่ตำนานเกี่ยวกับเขาก็ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อมาในหมู่ลูกเรือและนักเดินเรือ บางคนบอกว่าสมบัติของกิมไม่ได้มีเพียงทองคำและเพชรพลอย แต่ยังมีแผนที่สมบัติอื่นๆ และอัญมณีเวทมนต์ที่เชื่อกันว่ามีพลังลึกลับเหนือธรรมชาติ กิมกลายเป็นตำนานที่คนทั้งเกรงกลัวและปรารถนา และเกาะกะโหลกผีแห่งนี้ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของปริศนาที่ไม่มีใครไขออกจนถึงทุกวันนี้ มีเพียงเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมาว่า สมบัติล้ำค่าเหล่านั้นยังคงถูกฝังรักษาโดยวิญญาณของกัปตันกิม และลูกเรือผู้ล่วงลับ ตำนานกล่าวว่าในยามค่ำคืนของเดือนมืดเกาะกะโหลกผีจะเผยความลึกลับที่ไม่อาจมองเห็นได้ในยามกลางวัน เสียงคลื่นกระทบหาดที่ดูปกติกลับแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบแผ่วเบา ฟังคล้ายเสียงของผู้คนที่ร่ำไห้หรือหัวเราะเยาะอย่างแผ่วเบาในความมืด ผู้คนเล่าว่าหากใครย่างกรายเข้ามาบนเกาะในค่ำคืนเช่นนี้ เงามืดจะเริ่มขยับเคลื่อนไหว และวิญญาณของกัปตันกิมและลูกเรือผู้ซื่อสัตย์ของเขา จะปรากฏตัวออกมาในเงามืดเหล่านั้น พวกเขาเป็นร่างโปร่งแสงที่มีใบหน้าเป็นกะโหลกสีขาวแหลมคม และดวงตากลับเป็นสีแดงเรืองแสงราวกับเปลวไฟแห่งความคลั่งแค้นที่ไม่มีวันดับ ในมือของเหล่าวิญญาณถือดาบสนิมเก่าและโซ่ที่ครั้งหนึ่งเคยใช้มัดศัตรู พวกเขาลอยวนไปบนหาดทราย กวาดดาบไปบนผืนทรายพร้อมกับเสียงโซ่ที่ลากดังก้องไปทั่วบรรยากาศหนาวเหน็บจับขั้วหัวใจ เสียงโซ่ที่ดังกึ่งก้องเหมือนเสียงสะท้อนของอดีตต่อสู้ที่ไม่เคยหลับไหล บางว่าเสียงเหล่านี้คือการเตือนให้ผู้บุกรุกรีบหนีไปก่อนที่จะสายเกินแก้ ว่ากันว่าวิญญาณโจรสลัดเหล่านี้ไม่ได้มีเพียงแค่การเฝ้ารักษาสมบัติ แต่ยังเฝ้ารักษาคำสาบานสุดท้ายของพวกเขา คำสาบานที่จะไม่มีวันปล่อยให้ใครมาช่วงชิงสมบัติหรือความลับของเกาะนี้ได้ หากผู้ใดดื้อดึงเดินเข้าไปในป่าหรือใต้ผืนดินของเกาะ พวกเขาจะได้ยินเสียงกระซิบที่ดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงที่ฟังเหมือนบทสวดแห่งคำสาป หากยังคงกล้าเดินต่อไป ร่างเงาของเหล่าโจรสลัดกะโหลกผีจะค่อยๆโอบล้อม และในที่สุดผู้บุกรุกเหล่านั้นจะหายไปในเงามืด เหลือไว้เพียงเสียงหวีดร้องสุดท้ายที่ไม่มีใครได้ยิน และชื่อของพวกเขาที่ไม่มีวันถูกจารึกในประวัติศาสตร์อีกต่อไป ผู้ใดที่ได้ฟังเรื่องราวนี้จึงเลือกที่จะอยู่ห่างไกลจากเกาะกะโหลกผี และปล่อยให้มันกลายเป็นเพียงตำนานที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย ท้องทะเลยังคงเก็บความลับของมันไว้ สมบัติอันล้ำค่าที่อาจเปลี่ยนชะตากรรมของผู้คน และคำสาปที่พร้อมจะกลืนกินผู้ที่กล้าบุกรุกเข้าสู่ดินแดนแห่งนี้ แต่การเข้าถึงสมบัติของกัปตันกิมนั้นไม่ง่ายดาย ตำนานเล่าว่าก่อนที่ใครจะเหยียบย่างเข้าไปบนเกาะกะโหลกผี มีผู้กล้าที่พยายามจะต้องเผชิญหน้ากับความโหดร้ายของธรรมชาติอย่างที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ไม่ว่าท้องทะเลจะสงบนิ่งเพียงใด แต่ทันทีที่เรือลำหนึ่งเข้าใกล้ขอบฟ้าที่เห็นเงาของเกาะ พายุก็จะก่อตัวขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วน ฟ้าผ่าและลมพายุกระหน่ำราวกับท้องทะเลกำลังส่งคำเตือนให้ล่าถอย บนเกาะนั้นเต็มไปด้วยหน้าผาสูงชันและทางเดินที่วกวนราวกับเขาวงกตพื้นดินบางส่วนแตกร้าวเหมือนกับว่ามันพร้อมจะถล่มไปได้ทุกเมื่อบรรยากาศรอบตัวเงียบสงัดอย่างผิดธรรมชาติ แม้เสียงคลื่นที่ควรจะได้ยินก็กลับถูกกลบด้วยเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ไม่มีที่มาที่ไป ผู้ที่เคยรอดชีวิตกลับมาเล่าว่าทุกย่างก้าวบนเกาะทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนถูกจับตามอง บางครั้งพวกเขาเห็นเงามืดเคลื่อนไหวผ่านหางตา แต่เมื่อหันไปมองกลับไม่พบสิ่งใด ปริศนาแห่งเกาะยังรวมถึงเส้นทางที่เหมือนถูกออกแบบมาให้หลอกล่อผู้บุกรุก ทางเดินที่วกวนซับซ้อนนำไปสู่จุดเริ่มต้น หรือบางครั้งก็จบลงที่หน้าผา ซึ่งทอดยาวสู่ทะเลลึกหากผู้ใดพยายามหาสมบัติโดยไม่สนใจคำเตือนเหล่านี้ พวกเขาอาจจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวกว่า วิญญาณของกัปตันกิมและลูกเรือที่ยังจงรักภักดีในหน้าที่เฝ้าสมบัติอย่างไม่ยอมแพ้สำหรับบางคนการค้นหาสมบัติอาจเป็นจุดหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่ แต่สำหรับเกาะกะโหลกผีมันคือบททดสอบของจิตใจ ความกล้าหาญและความโลภที่อาจนำพาใครบางคนไปสู่ความหายนะหรือความตาย ในคืนเดือนมืดที่เงียบสงัด เสียงลมที่พัดผ่านเกาะกะโหลกผี ดูเหมือนจะบอกเรื่องราวของผู้กล้าที่เคยย่างกายเข้ามา เสียงหัวเราะแหลมเสียดแทงที่ดังมาจากเงามืด ถูกกล่าวขานว่าเป็นเสียงของกัปตันกิม ผู้สาบานจะปกป้องสมบัติของเขา แม้จะต้องอยู่ในโลกแห่งความตาย ตำนานเล่าว่าผู้ใดที่กล้าเดินลึกเข้าไปในถ้ำลึกลับบนเกาะจะสัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นที่ไม่ใช่จากลมทะเล เป็นความหนาวเหน็บจากสายตาที่มองตามทุกย่างก้าวภายในถ้ำที่ทอดยาวราวกับไม่มีจุดสิ้นสุด เส้นทางแคบๆและโค้งวนของมันทำให้ผู้เดินทางรู้สึกเหมือนกำลังถูกหลอกล่อไปสู่บางสิ่ง แต่เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาหยุดพักมักจะได้ยินเสียงกระซิบจากเงามืด เสียงที่ไม่ชัดเจนแต่เต็มไปด้วยความกดดันราวกับเตือนให้ออกไปก่อนที่มันจะสายเกินแก้ ในมุมหนึ่งของถ้ำลึก ผู้คนเล่าถึงแสงเรืองรองที่สะท้อนออกมาจากอัญมณีและทองคำที่กองสูงขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อ แสงเหล่านั้นหลอกล่อให้ผู้กล้าเข้าไปโดยไม่ลังเล แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นจากกองสมบัติ พวกเขากลับต้องพบกับภาพที่ชวนขนหัวลุกโครงกระดูกของอดีตโจรสลัดที่ติดอยู่บนกำแพงถ้ำโครงกระดูกเหล่านั้นดูเหมือนยังมีชีวิตและดวงตาที่มืดสนิทของพวกมันจ้องลงมา คล้ายกับว่าพวกมันกำลังเตือนถึงราคาที่ต้องจ่ายหากใครคิดจะครอบครองสมบัติ ตำนานยังเล่าว่าทุกครั้งที่มีคนพยายามหยิบสมบัติขึ้นมา เงามืดในถ้ำจะเริ่มเคลื่อนไหว ชักนำให้ผู้ที่ล่วงเกินสมบัติได้พบกับชะตากรรมอันน่าสะพรึงกลัว บางคนกล่าวว่าพวกเขาเห็นกัปตันกิมในร่างโครงกระดูกเต็มไปด้วยความอาฆาต เดินออกมาจากเงามืดพร้อมดาบและโซ่ในมือ เสียงโซ่ที่ลากไปกับพื้นดังสะท้อนในถ้ำเหมือนคำพิพากษาที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยง สำหรับผู้ที่โชคดีพอที่จะหนีออกมาได้ เสียงกระซิบและสายตาจับจ้องในความมืดของถ้ำยังคงตามหลอกหลอน พวกเขาไม่จบสิ้น แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า มีใครบ้างที่สามารถนำสมบัติของกัปตันกิมออกจากเกาะกะโหลกผีได้ หรือพวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปที่เฝ้าถ้ำอยู่ชั่วนิรันดร์แต่ทุกคนที่เคยพยายามไขความลับของสมบัติล้ำค่าแห่งเกาะกะโหลกผีล้วนมีจุดจบที่น่าสะพรึงกลัวเหมือนกัน ไม่มีใครเลยที่สามารถกลับมาพร้อมเรื่องราวอันสมบูรณ์ให้คนอื่นได้รับรู้ ว่ากันว่าบางครั้งมีเรือที่กลับมาจากเกาะแต่เป็นเรือที่ว่างเปล่า แต่ไม่มีร่องรอยของชีวิตหลงเหลืออยู่เลย เรือเหล่านั้นลอยอย่างไร้จุดหมาย กลายเป็นภาพหลอนให้ผู้คนที่พบเห็นตั้งคำถาม ถึงชะตากรรมของลูกเรือที่หายไป บางครั้งมีเพียงซากเรือที่แตกหักและลอยมากับคลื่น น้ำทะเลที่เคยใสดูเหมือนมีร่องรอยของคราบสนิมและเศษไม้เก่า ผสมปนเปอยู่ในกระแสคลื่น บางส่วนของซากอาวุธเช่น ดาบที่หักจนเหลือเพียงครึ่ง หรือโซ่เหล็กที่ขึ้นสนิมถูกพัดมาเกยหาดในสภาพที่เหมือนผ่านความโหดร้ายสุดจะบรรยาย เรื่องราวของผู้ที่หายตัวไปยังเพิ่มพูนความลึกลับให้เกาะกะโหลกผี หลายคนเชื่อว่าเหล่าวิญญาณโจรสลัดที่ยังคงเฝ้าสมบัติได้พาผู้กล้าเหล่านั้นเข้าสู่ห้วงลึกแห่งคำสาป ร่างกายของพวกเขาอาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของสมบัติตรึงไว้ในถ้ำลึกในฐานะคำเตือนต่อผู้ที่กล้าท้าทายในโชคชะตา หรืออาจถูกปล่อยให้ล่องลอยอยู่ในทะเลรอคอยใครสักคนที่จะมาร่วมชะตาเดียวกัน เกาะกะโหลกผีจึงไม่เพียงแค่สถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยตำนานและคำเล่าขาน แต่ยังเป็นเหมือนจุดสิ้นสุดของความโลภและความกล้า สถานที่ซึ่งทดสอบจิตวิญญาณของทุกคนที่กล้าพอจะเข้ามาท้าทาย หากสมบัติยังคงหลับไหลอยู่ที่นั่นจริงๆ มันคงเป็นสมบัติที่ต้องแลกมาด้วยสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต นั่นคือความสงบและอิสรภาพ เกาะกะโหลกผีจึงเป็นสถานที่ถูกปกคลุมด้วยความลึกลับและความหวาดกลัว แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด แต่ตำนานเกี่ยวกับสมบัติที่ซ่อนอยู่ยังคงเล่าขานไม่จางหาย สมบัติอันล้ำค่ายังคงหลับไหลอยู่ท่ามกลางความมืดของเกาะ และดวงวิญญาณของกัปตันกิมและลูกเรือโจรสลัดผู้ล่วงลับยังคงวนเวียนอยู่บนเกาะ ด้วยคำสาบานที่พวกเขายึดมั่น คำสาบานที่ว่าจะปกป้องสมบัติด้วยชีวิตไม่ได้หมดสิ้นไปแม้กระทั่งในความตาย ทุกคืนที่เงียบสงัดโดยเฉพาะในคืนเดือนมืดเกาะนี้จะดูเหมือนมีชีวิตด้วยเสียงกระซิบ เสียงโซ่ที่ลากไปตามผืนทราย และเสียงหัวเราะอันน่าขนลุกของเหล่าวิญญาณโจรสลัดสำหรับผู้กล้าที่คิดจะเข้าไปค้นหาสมบัติ ไม่มีใครที่เคยประสบความสำเร็จ มีเพียงร่องรอยของความพยายามที่ล้มเหลว ทั้งเลือนลางที่ลอยกลับมาอย่างไร้ชีวิต หรือเศษซากเรือที่แตกหักลอยเกลื่อนอยู่ในทะเลทำให้เกาะกะโหลกผียังคงเป็นตำนานที่ไม่มีใครกล้าเอื้อมถึง มันเป็นดั่งบทเรียนอันล้ำค่าที่บอกกับโลกว่า บางสิ่งบางอย่างควรจะถูกปล่อยให้ลืมเลือนไป พร้อมกับกาลเวลาและความมืดที่ปกคลุมสมบัติบนเกาะกะโหลกผีตลอดกาล